สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงอบอยซ่ารีวิวของวันนี้เราก็จะมารีวิวอะไรที่มันดีมากๆสำหรับงานถ่ายวิดีโอนะ สั่งมาจาก Lazada ส่วนอันนี้สั่งมาจาก Shopee เป็น combo กันเพราะว่า <laughs> หาใน Lazada ไม่เจอก็ซื้อใน Shopee แล้วกันอ่ะโอเคนะ เรามาดูแกะดูกันเลยดีกว่าว่าของชิ้นนั้นจะเป็นอะไร มาเป็นกล่องน้ำตาลน้ำตาลอย่างนี้เลยนะครับ สินค้านี้ก็คือ เป็นชุดไมค์ไวเลสนั่นเองนะครับ เป็นชุด ไมโครโฟน ไมโครโฟนสำหรับกล้องวิดีโอก็ได้ โทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ มีสองตัวเป็น ตัวส่งกับตัวรับประมาณนั้นนะครับ เป็นไมค์แบบลาวาเลียก็คือ หนีบปกเสื้อแล้วก็ มีมีฟังก์ชันในการตัดเสียงรบกวนเล็กน้อยอ่ะมาดูกันว่าในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้าง นะครับ มีตัวนี้ มีตัวนี้เป็นที่หนีบเข็มขัด ถ้าเป็นที่หนีบเข็มขัดน่าจะเป็นตัวที่ใช้ต่อกับไมค์ที่อยู่กับตัวเราอะนะ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็น อ่ะมีที่หนีบทั้งสองตัวเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อ ยู เอช เอฟ อ่ะอันนี้น่าจะเป็นที่ต่อกับไมค์แหละ เพราะว่ามันมีตัวบอกสถานะอยู่ด้วย อันนี้น่าจะเป็นตัวส่ง ต้องดูดีๆ อ่าอันนี้ไมค์อ่ะนะ ตัวนี้เป็นไมค์ ตัวนี้เป็น output เพราะฉะนั้นตัวนี้อยู่กับมือถือ ตัวนี้อยู่กับโทรศัพท์ นะ โอเค ไว้ก่อน แล้วก็มีสาย นะครับ สายตัวนี้เป็น เอ่อ สองหยัก เป็นหนึ่งหยักกับ สองหยัก เขาเรียกอะไรวะ <laughs> เรียกหยัก เรียกหยัก เป็นสองท่อน สองขีดนะ ตัวนี้เป็นหนึ่งขีด อันนี้น่าจะใช้กับมือถือ นะครับ ส่วนอันนี้ น่าจะใช้กับกล้องนะครับ เป็นหนึ่งขีดเหมือนกัน น่าจะใช้กับกล้องนะครับ เนี่ย ถ้ามีหัวแบบนี้ใช้มือถือ ครับ โอเค เอาสายนี้ไว้ก่อน เพราะเราต้องใช้ แล้วก็ อันนี้เป็นสายอะไรเนาะ อ๋อ นี่เป็นไมค์นะครับ ไมค์ลาวาเลีย ไมค์หนีบปกเสื้อของเรานะครับ มีที่หนีบปกเสื้อมาให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นที่หนีบตัว รับสัญญาณตัว receiver นะครับ แล้วก็มีตรง อ่าเขาเรียกว่า hot shoe นะครับ เอาไว้เสียบกับหัวกล้องได้นะ หรือถ้าคุณไม่ใช้มือถือเนี่ย ก็ต้องใช้ตัวหนีบมือถือแบบนี้ ผมถึงสั่งมาไง นะครับ ตัวหนีบมือถือที่มี เอ่อตัวใส่ hot shoe ด้วยนะครับ อันนี้สั่งมาจาก Shopee ร้อยกว่าบาทร้อยนิดๆนะ ปึ๊บเสียบเข้าไป แต่ค่อนข้างหลวมเลยทีเดียว ค่อนข้างหลวมคอกแคกเลยทีเดียว เออ ประมาณนี้ นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ อันนี้ต้องเป็น อ่าไอ้พวกไอ้สองตัวนี้เขาต้องใช้ถ่าน เอ เอ นะครับสองก้อนนะ นี่ นะครับถ่านขนาด เอ เอ สองก้อนนะครับ แต่เขาไม่ได้แถมถ่านมาให้เราต้องซื้อเอาเองอ่ะผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองใส่แล้วลอง test เสียงกันดูทดสอบเสียงกันก่อนนะครับ ตอนนี้เสียงที่คุณได้ยินก็คือเสียงจากไมโครโฟนของเจ้าโทรศัพท์มือถือของผมนั่นก็คือ vivo วี สิบเจ็ด Pro ที่บอกได้เลยว่าเสียงเก็บเสียงค่อนข้างดีนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูว่าพอเรามาต่อเจ้าตัวไมค์ไวเลสตัวนี้แล้วเสียงที่ได้มันจะเป็นยังไงนะครับ เวลาต่อก็จะเงี้ยเห็นไหมตัวตัวจับมือถือเงี้ยแล้วก็เสียบ hot shoe ข้างบนนะครับ ด้วยความที่มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อยเราก็เอาเอาสกอตเทปเนี่ย อัดยัดเข้าไปนะครับ มันก็จะทำให้ตัวเนี้ยแน่นขึ้นได้ มันจะทำให้ไม่หลุดไม่หลุดออกจากตัว hot shoe ของตัวตัวจับมือถือนะครับ แล้วก็นี่คือสายที่ใช้กับ ต่อกับตัวส่งสัญญาณนะครับ ตัวนี้เขาเรียกรับสัญญาณ receiver ตัวรับสัญญาณนะครับ เข้ากับตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ และนี่ก็คือตัวไมค์ นั่นเองนะเดี๋ยวเราใส่ถ่าน นี่ถ่านตอนนี้ สี่ก้อนห้าสิบบาทแล้วนะครับ โหดมากอะบอกเลย ไม่รู้ว่าใช้ได้นานหรือเปล่านะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือ ในเมื่อมันใช้ถ่านเนี่ย เราก็สามารถที่จะ spare ถ่านไว้ได้ใช่ไหมเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อชาร์จแบตอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็พวกนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าถ้าเป็นตัว อุปกรณ์ที่ราคาไม่แพงมากเนี่ยเขาก็จะใช้แบตที่คุณภาพไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ไปนานๆอาจจะมีปัญหาแบตชาร์จไม่เข้าบ้างอะไรบ้างเงี้ย ซึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปห่วงเรื่องของแบตเลยครับ แล้วก็ถ่านหมดก็เปลี่ยนก็หาซื้อได้ง่ายอะไรประมาณนั้น นะครับ เปิด อ่าแล้วมันจะมีไฟติดนะครับ รอไฟกระพริบ อ่ะถ้ามันติดค้างเป็นสีเขียวเนี่ยแสดงว่ามันหากันเจอแล้ว มันสามารถใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งกับมือถือแล้วลองดูว่ามันมันเป็นยังไงเนาะ อ่าโอเค นี่ผมได้ติดตั้งไมค์เรียบร้อยแล้วครับ เป็นไมค์หนีบปกเสื้อไว้ตรงนี้นะ นี่ผมเปิด volume ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนตัว ตัวรับสัญญาณเนี่ยเขาเรียกตัวส่งตัวรับวะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวส่งเนอะเพราะตัวนู้นมันจะเป็นตัวรับใช่ไหม receiver ใช่ไหมเออตัวรับอ่ะช่างมันเถอะเรียกว่าไมค์กับตัวรับแล้วกันเออง่ายๆนะครับ ส่วนส่วนตัวไมค์เนี่ยนะก็จะไว้อย่างนี้ใช้หนีบกับ เข็มขัดก็ได้ หรือว่าใส่ในกระเป๋ากางเกงก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองลดเสียงดู ลดเสียงดูให้สุดเลยว่าเป็นไง อ่ะแล้วค่อยๆเพิ่มเสียง ค่อยๆเพิ่มเสียง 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 อ่ะเนี่ยใช้เสียงประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินจากนี่ไปตรงนู้น จากนี้ไปตรงนู้นน่าจะสักประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตร ลองดูนะครับว่ามันจะได้ไหม แล้วเดี๋ยวจะลองเข้าไปในห้องด้วย ในห้องด้วยก็จะมีสิ่งกีดขวางมีอะไรอีก แล้วจะลองดูว่ามันมันยังคมชัดไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเดินดู โอเค นับไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ประมาณ ยี่สิบสอง ก้าวเล็กๆ ไม่ได้ก้าวแบบเมตรหนึ่งนะ ถ้าก้าวเมตรหนึ่งก็ต้องประมาณนี้ อันนี้น่าจะก้าวหนึ่งประมาณสักห้าสิบเซนได้ นะครับ ยังชัดไหม เดี๋ยวลองเทสดูนะครับ อยู่ตรงนี้แล้วยังชัดไหม ฮัลโหล เสียงก้องหรือเปล่า ตอนนี้รู้สึกเสียงก้องมากนะ เสียงในบ้านเนี่ยค่อนข้างก้องเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปในห้องแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในห้องแล้ว ในห้องก็เสียงก้องพอสมควรนะครับ มีเสียงสะท้อนปุ้งปังปุ้งปัง นะครับ ประมาณนั้น โอเค ตอนนี้เราเดินอยู่ในห้องแล้ว ฮัลโหล ได้ยินไหม ได้ยินกันไหม ได้ยินกันไหม อ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ สามสิบเก้า ได้ประมาณนั้นนะครับ โดยอันนี้สเปคเขาบอกแล้วประมาณ สามสิบ เมตรนะ ในที่โล่งแจ้ง สามสิบถึงหกสิบ เมตร แล้วแต่นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะได้ไกลอยู่แหละ อ่ะโอเค เดี๋ยวลอง ไปเช็คดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง ผมต่อไมค์เข้าช่อง Line In ของคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเรียบร้อยนะ แล้วก็ตอนต่อเนี่ยถ้ามันเป็น Windows สิบ เนี่ยมันจะกระเด้งขึ้นมาว่ามันมี device ใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะให้เลือกว่าจะมี input อะไร คุณก็เลือก mic in ไปเนาะ กด mic in แล้วก็โอเคนะครับ มันคอมพิวเตอร์มันถึงจะเห็นไมค์ตัวนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ลองทดสอบด้วย เกมสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ อาจจะเป็นเกมใน Android นะจะได้ง่ายๆหน่อยไม่ต้องเปิด โปรแกรมยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ดูแล้วเดี๋ยวให้ไปดูในตัวเกมว่าเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Saint Seiya Awakening นะครับ ซึ่งเราก็ สุ่มกาชาตามหาไอ้เจ้าตัวนะครับ Garuda ไอ อาร์ Cross มา สอง อาทิตย์แล้วก็ยังไม่ได้ก็ช่างมันเถอะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอังคารเขาจะมีตัวใหม่ออกมาเป็น Cygnus God Cross นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปวัดดวงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้เราแค่มาลอง test เสียงไมโครโฟนเฉยๆว่าไมโครโฟนของเรามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อเทียบกับไมค์ตัวเก่าที่แบบมีแต่เสียงจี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 จนน่ารำคาญไปหมดนะครับ อันนี้ก็คือโหมดเนื้อเรื่องของเขานะครับ ซึ่ง ก็ดูไปเพลินๆนะครับ เหมือนได้ย้อนกลับดูมามาดูการ์ตูนอีก นะครับ แต่บอกได้เลยว่าไม่มีทางชนะหรอกเพราะว่าเลเวลผมมันอ่อนด้อยมาก ประมาณนั้น อัพอะไรไม่เต็มสักทีอ่ะพูดง่ายๆ ที่เสียงในเกมมันขาดขาดหายหายเองนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นที่ตัวใหม่นะ
意志の心。
เสียงดังมาก
笑止だ。
コスモよ。出ます。
テリブル・プロビデンス。
ยังไม่ทันได้จัดทีมเลย พี่มาทำอะไร เวรกรรม เนาะ
全力であなたを撃つ。
อือหือ
行くぞ。
ทีเดียวตาย
くらえ。何？行くぞ。
Galaxian Explosion
行くぞ。高速剣。
ไอ้หนอนนี่ตัวอันตราย เวิร์มไลมี่
行くぞ。
นั่น
そんな。うわ！
แหกปากกันแบบ อ่าโอเค หลังจากที่ได้ทดสอบเชื่อมต่อเจ้า Xtuga Wireless Mic กับ ตัวคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าเสียงก็เข้าดีแต่ว่า เบาไปหน่อยนะครับ ถึงแม้จะเร่งเร่งตรงนี้จนเกือบสุด แน่นอนว่ามันเร่งสุดไม่ได้ เพราะว่าเสียงมันจะแตกนะครับ ก็คือเราเร่งจนเลยเลยกลางมันนิดนึงนะครับ ก็เสียงก็ยังเบาอยู่แต่มันไม่มีปัญหา เพราะว่าเราไปตัดต่อในโปรแกรมโปรแกรมมันสามารถที่จะ ปรับเสียงขึ้นลงได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ปัญหาที่ผมมีอยู่มันก็หมดไปนะครับ ก็คือปัญหาเรื่องเสียงจี่ระหว่างที่เล่นเกมเล่นเกมอยู่อยู่อยู่ไม่เสถียรไม่คงที่อะไรเงี้ยมันก็จะจี่จี่จี่แต่ว่าพอมาใช้ตัวนี้เชื่อมต่อผ่านไวเลสปุ๊บสัญญาณไอปัญหาตรงนั้นหมดไปเลยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับ ก็ อ่ะทีนี้เราก็จะได้ได้ได้อีกหนึ่งตัวแก้ปัญหาแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ทดลองมานานไม่ว่าจะเป็นใช้ ปลั๊กกองไฟก็ไม่หายนะครับ อะไรก็ไม่หายก็ก็สุดท้ายก็คือมามาจบที่ตรงนี้ก็ถือได้ว่าช่วยแก้ปัญหาได้ดีมากๆนะครับ ได้ใช้งานได้ครบเลยทั้งมือถือทั้งกล้องทั้ง พี ซี ได้หมดเลยนะครับ โดยสรุปแล้ว คุณภาพของตัวนี้ถือได้ว่าโอเคมากๆนะครับ เป็นไมค์ไวเลสที่คุณภาพดีในราคาที่ต่ำกว่าพันบาทนะครับ ถือได้ว่าหายากมากๆในตอนนี้อ่ะเรามาสรุปกันเลยนะครับว่าเจ้า Xtuga ไมค์ไวเลสตัวนี้นะครับ เป็นไมค์ที่คุณภาพเสียงโอเคมากๆนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง มือถือหรือว่า พี ซี นะครับ ก็สามารถตอบโจทย์ได้ระยะระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็คุณภาพเสียงค่อนข้างดีนะครับ เก็บรายละเอียดเสียงได้ชัดเจน แล้วก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้เล็กน้อยนะครับ เสียงพูดเสียงอะไรชัดเจนดีนะครับ ก็ใครกำลังมองหาไมค์ไวเลสสำหรับงานถ่ายวิดีโอถ่าย Vlog งานสัมภาษณ์หรือว่างาน cast เกมอะไรเงี้ย ก็ ตัวนี้นะครับ แนะนำเลยนะ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ดูสักพักหนึ่งแล้วจะมาสรุปผลให้ดูอีกทีว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในเรื่องของอายุการใช้งานของถ่าน เอ เอ สองก้อนเนี่ยมันจะใช้งานได้นานขนาดไหนนะครับอ่ะโอเคนะสำหรับการรีวิวเจ้าไมค์ไวเลส เอ็กซ์ทูก้า วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันใน Lazada ก็ลองไปเช็คราคากันดูนะครับ ราคาปกติเขา แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าถ้ามีช่วงโปรมันก็จะลดถูกกว่านี้หน่อยนึงนะครับ ก็ไปเช็คดูตามนั้นแล้วกัน ถ้าช่วงไหนมีโปรเขาก็จะขึ้นว่าเดี๋ยวจะมีโปรเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากันไปเนาะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ครับ ไปละ